สวัสดีครับ พบกับช่อง ToToZa Channel ครับ อี พี นี้ก็จะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องของ Ninja พันนะครับ ก็คือต้องบอกว่าเป็นสมาชิกใหม่ของที่บ้านเลยนะครับ ก็ทีนี้ผมก็จะถ่ายน้ำมันเครื่อง ทีนี้ผมก็ไปดูที่ร้านแหละ มันก็ราคาหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นน้ำมันเครื่องแบบเดียวกันที่เราจะถ่าย ทีนี้ก็เลยไปดูในพวกใน YouTube ก็ยังไม่มีใครทำนะครับ ก็มีแต่อาจจะไม่ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ หรือบางเจ้าก็อาจจะรื้อแฟริ่งเยอะ ทีนี้ผมก็เลยลองทำเองแบบไม่ต้องรื้อแฟริ่ง ก็คือมันทำง่ายมาก คลิปนี้จะจบเร็วๆนะครับ น้ำมันเครื่องที่ใช้ก็จะเป็น AMSOIL นะครับ เบอร์ ยี่สิบ ห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นของ ยู เอส เอ นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ ก็จะลองใช้ เจ็ดพันหนึ่ง ของโมตุนอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเห็นเขาว่าเขาผลิตที่ที่เวียดนาม แต่ว่าเขาว่าดีเหมือนกัน เดี๋ยวลองใช้ตัวนี้ดูก่อนคลิปนี้นะครับ จะถ่ายทุก ห้าพัน ถึง หกพัน โลนะครับ ครับ ตอนแรกเราก็เล็งก่อนว่ากรองน้ำมันเครื่องอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ซื้อตัวบล็อกคีบหรืออุปกรณ์ทุกอย่างที่มันมีขาย เราก็ดูว่ามันต้องใช้ตัวไหนนะครับ จากที่ผมคำนวณก็ต้องใช้เป็นคีมล็อกแบบหนีบกรองนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ เราก็ลองเข้าไปวัดดูนะครับ อ้าว ใส่ได้พอดีเลย แต่เวลาเราขันให้ขันที่หัวกรองนะครับ อย่าขันที่กลางกรอง เดี๋ยวมันจะบี้นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ออก จุดที่มันแข็งที่สุดก็จะเป็นหัวกรองนะครับ ให้เราหนีบเลยนะครับ ถ้าเป็น แซด พันจะง่าย แต่ถ้าเป็นรถที่มีแฟริ่งก็จะยาก ให้แนะนำให้ใช้แบบนี้นะครับ พอเราคลายกรองหลวมๆ เราก็มาถ่ายน็อต น็อตตัวนี้นะครับ ก็แนะนำให้เป็นบล็อกจะดีที่สุด แต่ตัวนี้คือเหมือนกับว่าก็ไม่ได้แน่นมาก แล้วก็มีประสบการณ์การไขประแจนิดนึงนะครับ ถ้ามันจะรูดผมก็จะหยุด ผมจะใช้บล็อกนะครับ แต่ดีที่สุดคือใช้บล็อกนะครับ พอเราไขน็อตถ่ายออกมาปุ๊บเนี่ย <coughs> ใช่ไหมฮะ ก็จะมีแหวนนะครับ ก็เปลี่ยนแหวนใหม่ หรือถ้าใครลืมสั่งมา เราก็ดูสภาพแหวนถ้ามันยังใช้ได้อยู่ ไม่ได้บี้แบน หรือมีความจำเป็นต้องใช้ของเดิมเช็ดให้สะอาดครับ ดึงแหวนออกมาเช็ดให้สะอาดก็สามารถกลับไปใช้ใหม่ได้นะครับ ขันแค่ขันเข้าเนี่ยแค่พอตึงๆนะครับ ไม่ต้องขันแบบจนแบบไอ้นี่มาก จนแบบแน่นจนเกินไปนะครับ ก็กรองน้ำมันเครื่องเราก็ถอดออกมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเช็ดหน้าแปลนนะครับ ทำความสะอาดหน้าแปลนให้สะอาดนะครับ สังเกตเลยว่าไอ้ตัวคีมล็อกที่หนีบกรองออกเนี่ยคือมัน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 พอดีเลยนะครับ แล้วก็ขันได้แบบขันได้ดีเลยนะครับ ถ้าถ้าเป็นบล็อกเป็นอย่างอื่นอาจจะอาจจะเข้าไม่ได้หรืออาจจะยากนะครับ ก็ทีนี้เราก็ใส่กรองใหม่เข้าไปนะครับ เช็ดหน้าแปลนไปแล้วใส่กรองใหม่เข้าไปนะครับ ให้เอามือหมุน ให้แน่นแน่นที่สุดเท่าที่มือจะขันได้ครับ ก็คือสองมือช่วยกันหมุนหมุนหมุนให้แน่นปุ๊บ ทีนี้เราก็จะใช้คีมเนี่ยคีมล็อกเนี่ยขันหัวกรองเข้าไปช่วยเข้าไปอีกนิดนึงให้มันตึงๆนะครับ ไม่ต้องแน่นแบบ โหนเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้พอขันเสร็จปุ๊บเราก็เช็คดูอ่านะครับว่าเอามือลูบข้างๆกรองดูเท่าที่จะลูบได้ว่ามีโอริงปิ้นไหมนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดให้สะอาดเลยเช็ดคราบน้ำมันทุกจุดแถวนั้นที่มีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเช็คตอนสตาร์ทรถว่ามีคราบน้ำมันไหมเราต้องเช็ดคราบน้ำมันให้สะอาด นะครับแล้วก็ดูกรองปิ้นไหม ทีนี้ก็ ขันน็อตตัวล่างนะครับก็ขันให้พอดีตึงๆมือ นะครับ เช็ดน็อตให้สะอาดเช็ดหน้าแปลนให้สะอาดนะครับ เช็ดจุดที่มันเลอะน้ำมันเครื่องเช็ดให้หมด อย่าอย่าให้มันเป็นแบบเหลือเพราะว่าเราจะต้องสตาร์ทรถเช็คนะครับว่ามันมี จุดรั่วซึมไหม ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็ ใส่น้ำมันเครื่องตัวนี้ ใน บุ๊กมันบอกว่า สามจุดเจ็ดถึงสามจุดแปด สามจุดแปด ลิตรนะครับเราก็จะเติมเข้าไปประมาณ สามจุดแปด ลิตรนะครับพอดีเลยก็คือผมลองแล้วทดลองแล้ว สามจุดแปด เลยพอดีเลย นะครับ ก็ใส่เข้าไป สามจุดแปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาแก้วเราก็เช็ดให้สะอาดนะครับ เราจะเติมขึ้นมาเนี่ยถึงขีดบนเลยนะครับของผมจะเติมขึ้นมาจนถึงขีดด้านบนเลย นะครับ สามจุดแปด ก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ คือหมายถึงว่าผม test แล้วสตาร์ทรถ test แล้วนะครับแล้วก็ดับไว้ เป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยก็จะอยู่ขีดบนพอดีนะครับ ก็จบคลิปครับง่ายๆครับ ก็ เช็ค รอยจุดรั่วต่างๆนะครับว่ามีรอยรั่วอะไรไหมนะครับมีซึมน้ำมันไหมนะครับทุกครั้งนะครับสตาร์ททิ้งไว้สักห้านาทีนะครับแล้วก็ดับเครื่องแล้วก็ตรวจเช็คอีกสิบนาทีระดับน้ำมันเครื่อง แล้วก็จุดรั่วต่างๆแค่นี้เองคลิปง่ายๆสั้นๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยครับ